เมนูนี้ขอเสนอว่า เมี่ยงคำครับ
ทำแม่จัน เอ้ยแม่สั่งว่า
เมี่ยงคำเขากินทีละคำ
กินทีละคำเนาะ
ถ้ากินหลายๆคำจะติดคอครับ นี้เรา สั่งให้แม่ค้าทำเป็นสำเร็จรูปให้เลยครับ ทำเป็นคำๆไปเลยครับ ไม่ต้องไปห่อเอง
ไม้เท่าไหร่ล่ะคะ
ไม้ละ10จ้ะ
เสียบเป็นไม้ๆอย่างนี้เลยครับตอนนี้
ทำละ3 บาทค่ะ ซื้อถุง5 บาท ทำใหญ่มาก
ให้คำเคี้ยวให้เต็มคำเลย
ก็จะมี หอมแดง มะนาว อันนี้อะไรครับ
อันนี้ขิงหอมพริก
ขิง แล้วก็พริก แล้วก็นี่ครับที่เด็ดน้ำจิ้ม
น้ำหวานจ้ะ
ถั่วครับ
กับมะพร้าว
นั่นนะครับหนึ่งคำ อันนี้เขาเรียกใบชะพูนะครับ ไม่ใช่ใบพลูนะครับ
ไม่สักครู่
บางคนก็เข้าใจผิด เพราะเคยเข้าใจผิด
เจ้าของเองหรือเปล่า
ใบชะพูหมด เอาใบพลูมาจัดเลยครับ
เอาชาเขียวใส่ถุงถุงหนึ่งค่ะ
ครับ
ขนมน่ารัก น่ารัก ต่อน้ำละลาย บ้านอะไร
อันนี้คืออะไรครับแม่ค้า
บ้าน
อันนั้นจะเป็นเมี่ยงทางเหนือเมี่ยงดองใช่เป็นใบเมี่ยง
เมี่ยงทางเหนือ
เมี่ยงดอง
หมัก
เมี่ยงดอง
เมี่ยงดอง
มันมีอะไรพิเศษครับวันนี้
มันก็จะเป็น น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่นแต่ว่าถั่วมะพร้าวใช้ด้วยกันจ้ะ
ใช่ใช่
ใช่
โอ้มีอันนี้เนาะมานี่อ๋อ
มันจะเป็นใบเมี่ยงอีกอย่างหนึ่ง
นี่ไงไม้เมี่ยงมันจะเป็นแบบนี้เมี่ยงดอง
ใช่จะเป็นใบเมี่ยงทางเหนือ
โอ้นี่ด้วย
ใช่ คนละอย่างกัน
อันนี้น้ำจิ้มของเมี่ยงดอง
ไม่ใช่น้ำจิ้ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้น้ำจิ้ม
เมี่ยงสด
เหมือนกันอ๋อครับ
แยกกัน
สำหรับ เป็นเซตครับ
ชุดก็มีค่ะ
อันนี้ มีน้ำจิ้มแล้วก็ชุดนี้
สำหรับไปทานที่บ้าน หรือเอาไปฝากเพื่อน
เลี้ยวรถกลับแทบไม่ทัน ไม่ได้กินนานแล้ว สำหรับเมี่ยงคำ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ